ไฟไม่สายไฟ แต่ฮีโร่ในชุดข้าราชการปรากฏตัวพร้อมถังดับเพลิง เรื่องราวนี้ไม่ได้จบแค่ความกล้าหาญแต่มันจุดประกายคำถามสำคัญ เราทุกคนพร้อมแค่ไหนที่จะเป็นฮีโร่ในชีวิตจริง เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ระทึกขวัญไฟฟ้าลัดวงจรทำให้สายไฟและสายสื่อสารลุกไหม้บริเวณสี่แยกวังหินถนนลาดพร้าววังหินกรุงเทพภาพที่ถูกแชร์กันสนั่นโซเชียลคือภาพของชายคนหนึ่งในชุดข้าราชการกำลังใช้ถังดับเพลิงดับไฟอย่างไม่ลังเลในขณะที่รอรถดับเพลิงมาถึงที่เกิดเหตุการกระทำนี้ได้รับการยกย่องจากชาวเน็ตอย่างล้นหลามแต่รู้หรือไม่ว่าชายคนนี้คือใคร เขาคือพันจ่าอากาศโทสมบูรณ์แสงแก้วผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวและที่สำคัญกว่านั้นเขาเคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าสถานีดับเพลิงลาดพร้าวมาก่อนประสบการณ์ที่สั่งสมมาทำให้เขารู้ว่าต้องทำอะไรเมื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์ฉุกเฉิน สำนักงานเขตลาดพร้าวเองก็ได้แชร์ภาพเหตุการณ์พร้อมข้อความที่กินใจผ่านเพจของพวกเขาว่าชื่นชมข้านักดับเพลิงอยู่ที่ไหนก็มีจิตวิญญาณนักดับเพลิงมันอยู่ในสายเลือดข้อความนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเสียสละและความรับผิดชอบที่ฝังลึกอยู่ในตัวของนักดับเพลิงทุกคน เมื่อได้รับแจ้งเหตุพันจ่าอากาศโทสมบูรณ์ไม่รอช้ารีบรุดไปยังที่เกิดเหตุก่อนที่รถดับเพลิงจะมาถึงเขาใช้ถังดับเพลิงฉีดดับไฟที่กำลังลุกไหม้สายไฟและสายสื่อสารป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามไปยังบ้านเรือนประชาชนนับเป็นความกล้าหาญและไหวพริบที่น่ายกย่อง แต่ตรงนี้แหละที่อาจมีความคิดเห็นแตกต่างกันบางคนอาจมองว่าการดับไฟด้วยตัวเองนั้นเสี่ยงเกินไปควรปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงโดยเฉพาะคุณคิดเห็นอย่างไร และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปเหตุการณ์นี้ไม่ได้แสดงให้เห็นแค่ความกล้าหาญของพันจ่าอากาศโทสมบูรณ์เท่านั้นแต่มันยังสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการมีสติการมีความรู้พื้นฐานในการดับเพลิงและการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆเหตุการณ์นี้จบลงด้วยดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและไฟไม่ลุกลามบานปลายต้องขอบคุณความรวดเร็วความมีสติและจิตวิญญาณของนักดับเพลิงในตัวของพันจ่าอากาศโทสมบูรณ์แสงแก้ว คำถามสำคัญคือเราเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้เราพร้อมที่จะเป็นฮีโร่ในชีวิตจริงหรือไม่เราควรมีความรู้พื้นฐานในการดับเพลิงเบื้องต้นหรือไม่มาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน